1.9 วันนี้มาทำการแก้วาล์วนะครับ แต่วันนี้จะให้ดูครับ เปิดฝาวาล์วมาเจออะไรนี่ครับ อันนี้รถวิ่งไม่ถึงแสนเลยนะครับ 60,000 โลเอง นี่ครับ สภาพแบบขี้โคลนนะครับ โอ้ยหนักครับ บอกเลยว่าหนักมาก ตั้งแต่ผม เปิดฝาวาล์วไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ คันนี้หนักมากครับ ดีนะไฮดรอลิกวาล์วไม่ตายครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนแก้วาล์วเราก็ทำการล้างทำความสะอาดให้นะครับ นี่คือ ผลประโยชน์พลอยได้จากลูกค้าที่แบบมาเข้ามาแก้วาล์วนะครับ เราจะดูแลความสะอาดให้ด้วยครับ เพราะมันอยู่ข้างในเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันสกปรกแค่ไหนครับ นี่ครับ จะเปิดเลขไมล์ให้ดู อันนี้เป็น 1.9 2020 นะ ใครจะไปรู้ว่าข้างในจะเป็นไงครับ นี่ดูเลขไมล์